ในค่ำคืนหนึ่งนั้น ระหว่างที่ฝนกำลังตกหนัก ได้มีชายคนหนึ่ง ยืนมองไปที่ประตู และก็ได้นึกถึงวันวานของเขา และวันวานของเขานั้นก็คือ โอ้ยดูฝนดูฟงดูฝนอะไรฮะเอ้ยนี่เรามาทำคลิปนะครับ ก็สวัสดีครับผม เฮ้ย อะไรอ่ะยังไม่ทันสวัสดีเลย เริ่มเกมแล้วเหรอ โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลยละกัน รู้จักเปล่าวิลเลียม speedrun นะวู้ฮู้ ได้กุญแจมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำ speedrun กันนะครับ กับการอัปเดตใหม่ของ map Doors นะ แล้วก็ไม่ลงคลิปมายาวยาวนานแสนยาวนาน ประมาณกี่เดือนนะเจ็ดเดือนใช่ปะคลิปล่าสุด ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหมไอ้คำว่าเจ็ดเดือนตรงนั้นอะเห็นเปล่า แล้วมาดูหน้าปัจจุบันนี้ เป็นไง ผ่านไปปีหนึ่งละ นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมคือคลิปเนี้ยเป็นคลิปดองที่ผมตัดยังไม่เสร็จ ตั้งแต่สมัยที่แบบโคตรนานเลย เอาง่ายๆก็คือประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนที่แล้วป่ะ ตั้งแต่ Doors Hotel update เพิ่งมาใหม่ๆ คือคลิปเนี้ยตอนแรกอะตัดได้ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ก็ต้องยกเลิกการตัดคลิปนี้ไปเพราะว่าผมจะต้องเอาเวลาไปปั่นงาน จากงานที่ผมดองเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเทอมถึงปลายเทอมนั่นแหละก็ดองดองสะสมไว้ ก็เลยแบบโอ้มหาศาลถ้าไม่ส่งกูติดศูนย์ตายแน่จนมาถึงปัจจุบันนี้ในช่วงที่ Doors part สองกำลังจะกลับมาให้เราเล่นกันอีกครั้ง ผมก็เลยกลับมาตัดคลิปนี้ คลิปที่ดองไว้ประมาณชาติเศษๆผมจะใช้เวลาส่วนนี้มากเกินไปแล้ว ขออนุญาตบิด Doors มีอัปเดตใหม่ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าอัปเดตครั้งนี้มันมีอะไรอัปเดตบ้าง ไม่รู้อะไรเลยแบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆอ่ะลืมวิธีเล่นไปหมดทุกอย่างแล้วอ่ะฮะ เงินมัน หอ ฮะ มันมีทางกันด้วยเหรอถ้าจะไม่ผิดเหมือนมันจะไม่มีนะ อุ้ย อุ้ยโคตรเฟี้ยวฟ้าวมีเทียนด้วยเหรอตอนเนี้ยอุ้ยโคตรจ๋าบอ่ะ โอเคในระหว่างที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้ตอนนี้ก็ถึงมาถึงเอ่อห้องที่ห้าแล้วนะครับโอ้โหดูความเร็วของ speedrun ในครั้งนี้ครับชายผู้นี้จะทำสำเร็จหรือไม่ speedrun อยู่ speedrun อยู่เอ่อโอ้ยห้องนี้ไม่น่า speedrun ง่ายๆแล้วอ่ะดูทรงขอเป็นเอ่อสายฟาร์มของชั่วขณะหนึ่งไป โอเคห้องนี้ก็น่าจะฟาร์มเสร็จแล้วตอนนี้เรามีร้อยห้าบาทไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกัน อ๋อมันเป็นห้องที่มีกุญแจเลยห้องสีฟ้าตกกระจายหมดนึกว่าตัวห่านเลยแต่โทษทีพี่ได้กุญแจมาแล้วทีนี้ ไขกุญแจเปิดไปห้องตบ ฮะ มีห้องนี้ด้วยเหรอ ห้ามจำไม่ผิดมันไม่มีไม่ใช่อ่ะอุ้ยอัปเดตห้องใหม่อ่ะเนี่ยโคตรจับเลยมะพร้าวแก้วเลยครับเพ่ อู้ อุ้ยอายมีซองลอยนี่อายมีซองลอยอ่ะอู้ วายเชี่ยเฮ้ยมันมืดจังอ่ะ มันมืดก็มืดจริงมืดจัดเลยนะ ฮัลโหลมองไม่เห็นอะไรเนี่ย เออ เออ ไม่น่ามืดขนาดนั้นนะ อ๋อเดินตรงไปอันนี้เดินตรงไป ผมนะไม่ชอบจริงๆที่มืดๆ สัญญาณแบบนี้มันคุ้นๆ ว่าไงครับ rush rush ผ่านพุ่งไปเรียบร้อยเราก็ออกจากโต้นะครับตัว easy easy แบบนี้จะทำอะไรเราไม่ได้ ครับโอเค อันแน่ครั้งแรกที่เจอนี่ตกใจนะบอกให้ตรงนั้นอ่ะแล้วตรงนี้ก็เหมือนจะมี confirm item อ่าไฟแช็กสวยมากครับสวย เอ้ยโยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดห้องนี้เลยเหรอเกิดห้องนี้เหรอคิดว่าแค่นี้ทำอะไรได้อะ อ๋อเฮียทำได้ทำกูได้จริงๆด้วย ทำอะไรอ่ะก็แค่ไม่มองมันก็แค่นั้นแหละเอ้ยไอใช่ปะมันมันชื่อไอปะจำไม่ได้มันชื่อว่าอะไรนะ What the fuck เมื่อกี้ผมไม่ได้หูฝาดใช่ไหม มันแบบ ตัวสกรีชนะมันชื่อมันชื่ออะไรสแกตสกรีชกัสกบาดิกิกักกุดิกุดกดก มันน่าจะโผล่มาไม่ใช่เหรอหรือมันเป็นเพราะมันสว่างอยู่น่าจะเพราะสว่างแหละมันเลยไม่โผล่ปกติอาหารนี่มันต้องโผล่ตอนมืดๆ ฮะ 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 Wait a minute ฮะ เดี๋ยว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  อ้าว โอ้ย ไม่ให้ดูซะด้วยห้องอะไรวะ เมื่อกี้เราเจอห้องอะไรเดี๋ยวเอาแล้วครับเอาแล้วไงวัยรุ่นอ่ากูเลยจะตายอีกไม่ช้านานก็มาดิเหมือนเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าห้องนี้ไม่ใช่ เฮ้ยใช่นี่อีกห้องอ่ะด้วยความสงสัยนะครับเราต้องพิสูจน์มาเลยมีอะไรเปล่ากูจะเอา อ๋อ อ๋อ เฮ้ยมอนใหม่ มอนฟันเขี้ยวแหลมตอนตีสามแล้วก็ยี่สิบสอง โอ้ยแบบนี้สว่างกว่าแบบนี้สว่างกว่า ปั๊บ ปีดีดับสกูปสกิปสกิปสกิดิปดับ I'm so rich อะ I'm โคตรรวยสามร้อยสี่สิบห้าตอนนี้ทำไมเหมือนตอนนี้มันดูเก็บตังค์ง่ายกว่าปกติวะ มามา give me give me give me เยอะๆโอ้ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองและยี่สิบเจ็ดมาได้ยังไงอ่ะเฮ้ยฮะ ยี่สิบหกอ่ะ โอ้พาสเตอร์โอ้อย่างไรก็ได้พาสเตอร์มาโอ้สู่ต้องจำเลขห้องให้ดีๆแล้วจริงๆด้วยต้องยี่สิบหกดิมันไม่น่าใช่ยี่สิบเจ็ดแล้วไม่น่าเดินมาไวขนาดนั้นนะใช่ป่ะมันยี่สิบหกยี่สิบหกอ่ะถูกแล้วยี่สิบหกอ่ะยี่สิบหกแหละยี่สิบหกแหละตึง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  อ๋อเขาว่าอยู่ทำไมกระพริบเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนเก่ามันชื่ออะไรนะ ซีกอุ้ยอยากวิ่งแข่งเองมานานแล้วอ่ะตัวที่เราใจสุดแล้ว อยาก speedrun ต้องทำอย่างไร เอาแล้วครับ อยาก speedrun ต้องทำยังไง เฮ้ยแต่แอนิเมชันแม่งโผล่ขึ้นมาเท่ขึ้นเยอะเลยอุ้ยเชี่ย กลัวแล้วพี่อย่าทำอะไรกับผมเลยอ๋อกูย่อ เออต้องกดอีกครั้งนี่มาโอเค วิ่งครับวิ่งโทษทีพี่เซียนแล้ว มาเลยไม่โดนแน่นอนชิวๆ อ้าวนี่ขวาขวาขวาเดี๋ยวขวาไป หักซ้ายหลบงิกงัก ทำอะไรอะซิอุ้ยไม่ได้เรื่องเลย แต่ก็วิ่งกับมันทีไรไม่ผมก็ชอบมันทุกทีอะมา ปิดอัดมา เป็นไงโดน toxic อะดิโดน toxic ว้ายโดน toxic สี่สิบสี่สิบเอ็ดโอ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะ ปิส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 นี่ไงเปิดปิสปิสปิส โอ้ยอีกแล้วนี่ไงอีกแล้วอีกแล้ว มาทำไมบ่อยอะรู้ว่าคิดถึงแต่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไหนเอ่ย เปิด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 โอ้ยพ่อมึงตายเด็กเหี้ย ไอตัวนี้มันก็จำสแกนได้ทุกครั้งจริงๆว่ะ ห้องอะไรละสี่สิบหกเอ้ยสี่สิบห้านะครับแล้วก็สี่ ไฟกระพริบอย่างนี้ไม่น่าใช่เนาะ มันกระพริบเฉยๆใช่ปะ สี่สิบหก หอยอะ หอยอะสี่สิบหกสี่สิบ โทษทีแต่รอบนี้พี่จำได้นะครับ อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตายอีกแล้วรอบหนึ่ง
พ่อกูตายอีกแล้วเหรอ
โอ้มี ฮะ ว้าว จะเจอเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าไปเลย ไม่มีเนาะไปได้เลยใช่ปะ ใช่แล้ว ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะโอเคบอกว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมโอ้ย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 รอบนี้มาดูอ่ะ ผมรู้ว่าทุกคนนะไม่ต้องการดูผมตอนสู้กับไอ้ตาบอดตัวนี้หรอกมันก็แค่เก็บสมุดเก็บสมุดอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละโอเคไปเลยมีของโอเคห้าร้อยเก้าสิบโอ้ยช่วงนี้พี่รวยๆกับเขาพอดีแบบอยากเสียตังค์ไปได้นะครับน้องๆเออเออเฮ้ยชิบหายไปแล้วชิบหายไปแล้ว ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอเข้าตัวแล้วกัน คิว อี คิว อี โอเค ห้ามพลาดพลาดทีเดียวคือเป็นปุ๋ย ตึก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  easy สาม เรียบร้อย ปลาราคามีอยู่แล้วประเทศไทยวู้ ฮะ ทำไมตู้ยังไม่ปิด What ฮะ เจ็บช็อปเอ็งใครเนี่ย อ๋ออ่านไม่ทันด้วยว่าไงครับ
เจออะไรดีๆข้างนอกนั่นหรือเปล่า <laughs> ฉันมีแผนว่าฉันจะไปดูด้วยตัวคนเดียวน่ะ
ก็ไม่เจออะไรก็เจอแต่ money I มีห้าร้อยเก้าสิบ you สนใจบ่ I can pay for you อ่าอันนี้เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย ไม้กางเขนเลยเหรอ ฮะ Rabbit in snowstorm กระต่ายตรงไหนเนี่ย มีเหรอกูเห็นแต่ขาวๆ หกสิบสี่ ลืมนับเลย แล้วก็หกสิบห้า What the fuck is this เฮียอะไรเนี่ย อืม เออ ฮะ กุญแจโครงกระดูกเหรอต้องใส่กุญแจโครงกระดูกแน่ๆแต่ผมไม่ได้ซื้อมาดิ ไม่เป็นไรโอ้ไฟกระพริบอีกแล้วตรงนี้มีแจ็คไหมเอ่ยไม่มีใช่ไหมไม่มี เข้าเลยแล้วกัน โอ้ย มือยังอ่ะ โอ้โหโอ้โหมือยันห้องหน้าโอ้ my gosh โอ้ย อายเหรอเฮ้ยไม่ใช่อายอ่าซีกซีกเราเจอกันอีกแล้วซีกเอ้ยต้องมีแข่งกับเอ็กอีกแล้วเหรออย่างนี้ต้อง toxic ปิดประตูอัดหน้าอีกแล้วป่ะ แต่ผมชอบท่าตอนมันโผล่ขึ้นมามากเลยตอนนี้ดูดิดูดิโคตรเท่ เท่แล้วแต่ไปก่อนแล้วโอ้ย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 ชิว เกือบไปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้นี้ ตังตังซังโยเอ๊ะ ครับตอนนี้ speedrun นะครับเออ ช่างไม่กินละ เปลี่ยนใจ ขอกินหน่อยละกัน มา มามา speedrun แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหโคตรเร็วเร็วโคตรโพดครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเปิดมาเจอเจอเจอเออ pick lock ครับโคตรเต็งแล้วกุญแจดอกหนึ่งครับจังหวะนี้โอ้โห นักบอลคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เอ้ยมือแล้ว โอ้ยมือจังอ่ะ มืออยู่นั่นอ่ะไฟพี่พี่เหรอโอ้ยโอ้ยปิสปปักไปดิกักดักเนี่ย อุ้ย ออกเร็วเหรอ ไม่ You die to ambush again. อืม ก็จัดไปเลย revive ไปดิ ไม่เคยกลัวไม่เคยหยอง เพราะมี revive ฟรีก็ต้องกดใช้ เป็นไง พอ skill พระเอกโชเนนเอ้ยไม่ใช่ skill พระเอกโชเนนอะไร อ่าแบบเว้ยพูดอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ ทางนี้ใช่ไหมเอ่ย ถูกอ๋อหอไม่เห็นเฮียนะครับฮัลโหล โอ้ย โอ้ มืดก็มืดจังเลยดีนะ จุดพักใจ ไปในห้องเก้าที่สิบสาม เดินตรงไปเก้าสิบสามอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย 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 โอ้ยมีหนามด้วยเหรอกูอยู่ไหนเนี่ย นี่ เดินตรงได้นี่เดินตรงได้เห็นอยู่เห็นทางอยู่ โอ้โห โอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น นายน่ะได้ตายให้กับลัช ในบ้านเรือนกระจกน่ะไม่มีแสงไฟให้กระพริบหรอกนะ ดังนั้นนายสามารถพึ่งพาได้แค่กับเสียงเท่านั้นแหละโห โอเคเข้าใจแล้ว ไม่เป็นไร เคยเห็นคำว่า speedrun ที่แท้จริงเปล่า จากนั้นผมก็พยายามรีบไปที่ห้องเอ่อเก้าสิบเลยนะทุกคนแต่ก็ พอดีเจอปัญหาอะไรเล็กน้อยไม่ใช่เล็กน้อยอ่ะใหญ่อยู่แหละ ยี่สิบเจ็ด ฮะ อ้าว อ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวอะไรอ่ะใช่แล้วผมเจอบั๊กที่ไปต่อไม่ได้ เกมบั๊กจริงจังไหมเนี่ย เฮ้ย ผมก็พยายามหาวิธีแก้บั๊กนี้ให้ได้นะแต่ก็ไม่เจอสักทีในตอนนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือเราเดินกลับไปห้องเก่าๆแล้วก็ไปเจอกริชแค่นี้จบเดี๋ยวก็โดนกิดพาวะไปง่ายเนาะแต่ตอนนั้นนึกไม่ออก ดูทรงแล้วเกมบั๊กสวยมากครับสวยครับ speedrun ครั้งนี้ครับตอนนั้นผมเลยตัดสินใจออกเกมแล้วก็ rerun ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วในรอบที่สองก็ บั๊กอีกแล้วสวยงามอลามแท้ โอ้ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิทำไมไม่เข้าไปอ่ะ ต้องอย่างนั้นโดนตีสินะ โอ้ตุ้ย แปดสิบเจ็ดโอเค โอเคใกล้ความฝันแล้ว หายฮะ แค่เนี้ย เก้าสิบโอ้ จริงจังกันวะเนี่ย อุ้ย มันคืออะไรอ่ะอ๋อ โอเค เก้าสิบหก เก้าสิบหกแต่พอแพงไป เก้าสิบหก ไปก็มาดิก็มาดิมันกลัวมาดิ เทียนนี้โอ้เทียนนี้ผมเข้าใจระบบมาละมา ถ้าลัชมาเทียนจะดับโอเค โอ้เลือดแค่นี้ด้วย เก้า What the fuck ผมควรทำยังไงกับตรงนี้ต่อเนี่ยผมมันมันเปลี่ยนไปอ่ะแบบ ผมอึ้งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มาถึงตรงนี้แล้วแท้ๆจะแพ้ไม่ได้นะ ขอร้องเลยอย่าแพ้ โอเคมา อันนี้ให้วิ่งเลยเหรอ รอดปะ โอเค มาวัดตรงนี้แหละ ตามแผนตามผมคิดไว้ โอเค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 อือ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  มาขนาดนี้แล้วจะตายไม่ได้เด็ดขาด จะตายไม่ได้เด็ดขาด โอเคน่าจะโดนวนตรงนั้นอีกนานเลย ตอนนี้มันน่าจะเดินวนตรงนั้นอีกนานเลยไอ้ตาบอดอะโอเค ขอให้ได้ อันนี้คือทางออกปะ ทางที่มันมาเสียงเสียง เสียงดูเหมือนจะมีของ ไม่ใช่เหรอ ไม่มีกุญแจแล้วตรงนี้ <gasps> เชี่ยแล้วอย่าบอกนะต้องไปหาข้างในนู้นน่ะน่าจะใช่ ก็มาดิไม่เคยกลัว มันเลย ไม่ใช่ไม่มีจริงๆด้วยตรงเนี้ย ฮะ แบตเตอรี่ฟิว กี่ล้านอันเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย มามา โอเคสวย มันไม่ได้เดินเข้ามาในห้องนี้ เข้าตู้ดีกว่า save save โอเค โอเค โอ้ นี่คือห้องที่เราต้องมา ใช้ pick lock ได้ปะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ใช้ pick lock ได้โอเค ถือว่าสวยนึกว่าจะใช้ไม่ได้ซะอีก pick lock โอเค เปิดใส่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  ขาดอันเดียวเหรอ หืม อ๋อตรงนี้ เมื่อกี้แล้วก็เอานาจุมก็ว่าอยู่เสียงมาจากตรงไหนโอเคแต่กุญแจหาจากไหนอะ ไม่เป็นไรผมใช้ pick lock เข้าไปแล้วใช้ pick lock ง่ายกว่า เรียบร้อย อ๋อรถไฟเผา มันเบรกแดนอะไรมา
Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас басы, этот стайл любимый, ждем все.
อ้าว ล่วงเลยเหรอเฮ้ยแค่นี้ก็ easy win แล้วดิไง ในที่สุด ลาก่อน ฮะ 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 ไม่ใช่ออกไปได้เลยเหรอ หมายความว่าไง ห้องข้างนอกนู้นออกไปไม่ได้แล้วแน่ๆ ผมรู้แค่นี้แหละ อ๋อ เจ็ดหกเจ็ดหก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 โอเค
Oh shit.
เอาเฮียห้องกลับมาละห้องกลับเอาไปไป speed speed งานงาน Easy และเราก็ล่วงลงมาทำใจอย่างชิวๆทันใดนั้นเอง ไอ้ตาแดงก็ได้เงยหน้ามองขึ้นไปข้างบนก็ไม่เกิดอะไรขึ้น และเมื่อนั้นที่เขาเงยลงมา โอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะเดี๋ยวอ่าแล้วพ่อมาแล้วไงจ้าลูกจ๋าเออ แล้วเราก็ตกเข้าสู่ฟลอร์สองของ Deep Broken เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียคนละเกมละ Deep Broken Layer สอง to be continue What the fuck <laughs> มา Deep Broken เดียววะ ว้าวชนะแล้ว Easy แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือเราจะไปดูที่ประตูบานที่มีหัวกะโหลก นี่แหละ มาถึงแล้ว สวย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ข้างหลังประตูกะโหลกนั่น มันจะมีอะไร ฮะ อะ อืมมันได้บัฟอะไรเนี่ย อ่าอืมเอ่อ แค่เนี้ย แค่เนี้ย มันอยู่แค่เนี้ยนะ โอ้ยอะไรเนี่ยแค่นี้เองเหรอโอเคก็ได้ อู้ไม่ทัน ศพไข่ไม่น่าแม่งหน้าตาคุ้นๆ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ กับ Doors Update Hotel ใช่ปะชื่ออัปเดตชื่อว่า Hotel สำหรับคลิปนี้แล้วไปเจอคลิปหน้าไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงเมื่อไหร่ไออีกจะชาติหน้าหรืออีกสามวันข้างหน้า ผมไม่รู้ผมไม่สามารถตอบได้ แล้วแต่อารมณ์แล้วก็งานมันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เอาจบจบแยกย้ายแยกย้ายไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ไปไปไปรอคลิปหน้า รีบเหนียวจะคลิปก่อนที่พวกมึงจะโดนสาปเออเออจริงด้วยว้า